หัวข้อไว้เพราะว่าเราจะมีเวลาอีกแค่10นาทีเนาะจะฝากหัวข้อไว้ว่าวันหลังที่เราจะมาเรียนกันนะคะในวันพรุ่งนี้ถัดๆไปเนี่ยเราจะเรียนเรื่องพอเราจะมาเริ่มบทบาทนี้แล้วนะ พอตอนเช้ามาปุ๊บตอนที่เปิดห้องมาติ๊กจะเชิญชวนทุกท่านนะคะเปิดไมค์แล้วก็ให้ข้อมูลรายการว่าวันนี้เรามาเรียนห้องนี้ตั้งแต่เวลานี้ถึงเวลานี้เรียนเรื่อง MC นะคะตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกานะคะทุกวันเลยนะคะเชิญทุกท่านนะคะมาเรียนรู้มาฝึกฝนนะคะโดยจะมีวิทยากรนะคะผู้ที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะก็คือโค้ชมาดามติ๊กนะคะชื่อตรีวดีโกสายดมนะคะท่านก็ทำร้านดองซีอิ๊วเกาหลีนะคะแล้วก็มีน้ำดองซีอิ๊วจำหน่ายบนแอปพลิเคชัน ITS ของเราด้วยนะคะท่านจะมาเป็นวิทยากรสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำทักทายนะคะขอแนะนำทักทายเพื่อนๆก่อนนะคะเอ๊ะตอนนี้มีใครเข้ามามั่งเอ่ยเราก็ไล่ชื่อเลยค่ะตึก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 สวัสดีค่ะคุณสวัสดีค่ะ คุณพระอบมณีขาวสวัสดีค่ะโค้ชเมย์สวัสดีค่ะโค้ชมาดามนีน่าสวัสดีค่ะพี่สอนนภาสวัสดีค่ะครูไพสวัสดีค่ะคุณนโมอย่างนี้นะคะแล้วก็ทักทายเพื่อนนี้สวัสดีค่ะโค้ชน้ำหวานอะไรเงี้ยเราก็ทักทายเพื่อนจนจบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่แหละค่ะเป็นการเชื่อมเหตุการณ์เราก็เชื่อมเหตุการณ์ต่อไปเลยว่า ต่อจากนี้นะคะขอโยนไมค์ให้คนที่มีรายชื่อต่อจากเราลงไปเลยค่ะต่อไปนี้ขอโยนไมค์ให้คุณพระอบมณีขาวนะคะเปิดไมค์ทักทายแล้วก็ฝึกเปิดไมค์ทักทายแล้วพร้อมกับโยนไมค์ให้กับท่านต่อไปก็พูดแบบนี้เหมือนกันเป็นรูปแบบนี้อันนี้คือตอนแรกที่เราเข้ามาในวันถัดๆไปนะคะแล้วจะเพิ่มหัวข้อคือวันพรุ่งนี้เราจะเพิ่มหัวข้อให้นะคะว่า การที่คุณจะเป็น MC ที่ไม่มีข้อบกพร่องหรือมีข้อบกพร่องที่น้อยที่สุด เขามีภาษิตภาษาอังกฤษเนาะว่า nobody perfect ไม่มีใครอะค่ะไม่มีใครที่จะสมบูรณ์แบบไปทั้งหมดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีผิดพลาดบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ขอให้ผิดพลาดน้อยที่สุดและความผิดพลาดเหล่านั้นเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่ไม่ได้ตั้งไว้ไม่ใช่ความผิดพลาดเกิดจากการที่เราไม่ได้เตรียมตัวเราจะต้องไม่มีการผิดพลาดเกิดจากการที่เราไม่ได้เตรียมตัวเราจะต้องไม่มีข้อนี้นะคะการที่เราจะเป็น MC เนาะเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวให้ดีเตรียมตัวยังไงข้อมูลงานในแต่ละวันเนี่ย เอเจนด้าที่เราจะเข้าไปร่วมงานนั้นนะคะมีข้อมูลยังไงบ้างช่วงเวลาไหนใครจะพูดเรื่องอะไรบ้างมี MC มีวิทยากรท่านไหนบ้าง
โค้ชคะ โค้ชมาดามติ๊กค่ะ
จ้าจ้า
Agenda ว่าอะไรคะ
รายการข้อมูลงานนะคะข้อมูลว่าช่วงเวลานี้ ช่วงข้อมูลงานเวลานี้ ใครเป็นวิทยากรพูดเรื่องอะไร ช่วงเวลาสมมุติว่าเราเข้ามาถ้าเป็นห้อง CEO เนาะ ตั้งแต่ 6 นาฬิกาเราไล่เลยตั้งแต่ 6 นาฬิกา 10 นาทีถึง 6 นาฬิกา 20 นาทีนะคะจะเป็นช่วงเปิดใจไดมอนด์โดยผู้ที่จะมาเป็นวิทยากรให้กับเราคือ 1 2 3 4 ชื่ออะไรก็ว่าไปนะคะ ประวัติยังไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเราจะพูดถึงรายละเอียดงานก่อนเนาะแล้วหลังจากนั้นนะคะ 6:20 น.ถึง 6:50 น. 30 นาทีนะคะจะเป็นช่วงแบ่งปันวิสัยทัศน์ 4Y โดยโค้ชจุดๆๆอะไรอย่างเงี้ยประวัติไม่ต้องพูดแล้วหลังจากนั้นนะคะเรามาตื่นเต้นกับแผนการตลาดของเราค่ะโดยของเราแผนการตลาดของเราเนี่ย Top Up to Rich สั้นง่ายสบายรวยนะคะจะมีวิทยากรผู้ที่จะมาบรรยายแผนการตลาดคือตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตั้งแต่เวลานี้ถึงเวลานี้ ใช้เวลาประมาณ40นาทีอะไรเงี้ยเราก็พูดไล่ไล่ไล่ไปจนจบจนถึงวาระสุดท้ายอะไรเงี้ยจนถึงขั้น รายการสุดท้ายของเรานะคะอย่างนี้เป็นต้นข้อมูลงานเราต้องรู้ก่อนล่วงหน้าอย่างน้อยดิฉันเคยรู้ก่อนล่วงหน้ากี่ชั่วโมง3ชั่วโมง <laughs> เพราะว่าตอนนั้นวุ่นวายกันมากเราไปต่างจังหวัดกันมั้ง ก็รู้แล้วเราก็ขับรถเนาะตอนนั้นเราก็มารู้ล่วงหน้าแต่พอเรารู้แล้วอันนี้คือการมีประสบการณ์ไงแต่ถ้าผู้ที่ไม่มีประสบการณ์นี่คุณต้องขอรายการข้อมูลงานนะคะล่วงหน้าก่อนสัก1วันเพราะอะไรเพราะเราต้องเอามาดูเราต้องมาเขียนสคริปต์ของเรานะเราต้องมาทราบประวัติเนี่ยประวัติของผู้ที่เป็นวิทยากรของเรานี่ค่ะว่าท่านชื่ออะไรนะคะท่านมีประวัติอะไรท่านมีตำแหน่งอะไรนะท่านมีจบการศึกษาอะไรมีประวัติดีเด่นอะไรที่เราที่จะต้องพูดใช่ไหมคะนี่แหละที่เราต้องรู้ก่อนแล้วเราก็เอามาซ้อมพูดนี่แหละค่ะคือการเตรียมตัวต่อจากนั้นแล้วนะคะพอถึงเวลาแล้วเราต้องเข้ามาก่อนครึ่งชั่วโมงค่ะเข้ามาในห้องแห่งนี้ห้องถ้าเป็นห้องไลน์เนาะเราก็จะเข้ามาก่อนสักครึ่งชั่วโมงนะ ถ้าใครยังไม่เปิดห้องเราเปิดก่อนเลยค่ะเปิดห้องรอเลยแต่ถ้าสมมุติว่ามี ท่านที่เป็นเจ้าของห้องอย่างห้อง CEO เนี่ยเขาจะเปิดกันตั้งแต่ตี 5เนาะตี 5:30เนี่ยเราตั้งนาฬิกาเลยค่ะเราต้องเข้ามาก่อนแล้วนะคะต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะกระดาษปากกาต้องมีให้พร้อมนะคะกระดาษปากกาเนี่ยต้องมีให้พร้อมเลยแก้วน้ำน้ำดื่มกาแฟขนมเผื่อหิวอะไรคือของใช้ส่วนตัวของเราต้องอยู่ข้างๆนะคะโทรศัพท์2เครื่องปิดเครื่องแล้วดูอะไรอย่างเงี้ยให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็เตรียมการเปิดประตูเปิดแอร์เปิดพัดลมอะไรให้เรียบร้อยนะคะและที่แน่ๆคุณต้องทำสุดฝีมือค่ะณเวลานั้นคุณต้องทำสุดฝีมือนะคะเกิดอะไรขึ้นเสียงมีเท่าไหร่ต้องเต็มที่กับงานตรงนั้นนะคะ ส่งพลังให้ได้มากที่สุดเพราะว่าคนที่ท่านที่มานั่งคือมันไม่เหมือนกันกับ งานออฟไลน์ใช่ไหม พอเราขึ้นเวทีเป็น MC เป็นพิธีกรใช่ไหมเราเห็นนะตาดำๆนั่งอยู่ข้างหน้าเรารู้ว่าใครสนใจหรือใครไม่สนใจเรารู้ว่าท่านไหนเดินไปไหนท่านไหนลุกไปไหน การที่เป็น MC ออนไลน์นี่นะ บางทีพูดอยู่กับตัวเองคนเดียวเราก็ไม่รู้เรื่องเพราะเรามองไม่เห็นไง เพราะฉะนั้นเราต้องส่งพลังให้มากๆพูดเน้นย้ำคำนะคะในแต่ละช่วงเวลานะคะแล้วก็ที่แน่ๆนะเราจะต้องแบบเตรียมควบคุมอารมณ์ถ้าหากเกิดอะไรขึ้นมานะคะเราต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้ สมมติว่าอย่างเราเคยมีเกิดเหตุการณ์คนที่เปิดหน้าจอที่ภาพไม่พึงประสงค์ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องควบคุมตัวเองในความโกรธให้ได้คือต้องไม่สบถคำหยาบคายออกไปถ้าเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นที่เคยมีอยู่ที่บ้านนะคะเราน่ะเป็น MC อยู่ในห้องนี้แหละแล้วคราวนี้ก็มีเสียง แมวกัดกันแมวของเราอ่ะโดนแมวบ้านอื่นมากัดเนี้ยอุ้ยเราก็โมโหมากเลยนะแต่ต้องสะกดจิตตัวเองนะคะต้องสะกดอารมณ์ไม่เช่นนั้นคงจะสบถคำที่เป็นหยาบคายออกไปใช่ไหมอันนี้เราต้องสะกดจิตของเราให้ได้นะคะแล้วก็ต้องสรุปจับประเด็นแต่ละ วิทยากรแต่ละท่านพูดแต่ละช่วงวาระเนี่ยเราต้องจับประเด็นให้ได้นะคะจับประเด็นให้ได้ว่าท่านพูดเรื่องอะไรเนาะเพื่อที่จะมาสรุปเป็นแคปชั่นเป็นคำสั้นๆประโยชน์หนึ่งบางทีเรานั่งฟังอยู่เนาะแต่ละท่านพูดไปนะวิทยากรท่านพูดไปประเด็นนี้ก็สำคัญประเด็นนี้ก็สำคัญเราก็จดเข้าไปในค่ะในสมุดของเรานี่แหละว่ากระดาษปากกาที่เราเตรียมมาเนาะนี่มีเรื่องนี้น่าสำคัญเรื่องนี้ก็สำคัญเรื่องนี้ก็ดีเรื่องนี้ก็ดีแต่สุดท้ายแล้วนะคะเราต้องเลือกสักหนึ่งเรื่องนะคะมาเป็นประเด็นไม่ต้องพูดทุกประเด็นนะคะเพราะจะเยอะไปเพราะเราต้องส่งไมค์ให้กับวิทยากรท่านต่อไปเดี๋ยวเวลาเราจะไม่พอให้จับมาเพียงหนึ่งประเด็นที่สำคัญสำคัญที่เราอยากจะส่งต่อเท่านั้นนะคะนะ นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะคือวันที่งานพออย่างนี้แล้วเรียบร้อยนะเรารู้แล้ววิธีการทำเนี้ยสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวเองตลอดเวลาคือเราอยากเป็นแหละเราอยากเป็น MC แหละเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างความมั่นใจนะให้โค้ชครูเห็นให้เพื่อนเห็นเรามีความมั่นใจเรามีความกล้าที่จะทำนะคะแล้วก็น้ำเสียงของเราเนี่ยต้องไปฝึกพูดในกระจกนะคะฝึกพูดว่าน้ำเสียงของเราเนี่ยต้องพูดแบบพูดจาแบบมีจังหวะมีจะโคนติ๊กน่ะเป็นคนอีสานเวลาที่พูดนี่ก็สิตกล้าวหลายเด้ตกล้าวหลายหลายไปแล้วเว้าก็สิเว้าบ่ค่อยฮู้เรื่องเนาะ พูดภาษาไทยก็ไม่ค่อยชัดเจนนะคะเพราะจะมีสำเนียงภาษาอีสานออกมาแล้วก็ในการที่เราทำงานมาประมาณเกือบ30 ปีเนาะในฝ่ายการตลาดมาเราก็ส่วนมากสื่อสารเอกสารอะไรที่เราใช้ออกไปอย่างเช่นคำพูดเมื่อสักครู่นี้คิดภาษาไทยไม่ออกก็จะพูดเป็นภาษาอังกฤษออกมานี่เราต้องฝึกนะคะเราต้องฝึกในการที่จะแปลหรือว่าใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องเพราะเราอยู่ในประเทศไทยเนาะแล้วก็การใช้คำที่พูดรอเรือลอลิงต้องชัดเจนนะคะอย่างเช่นถ้าเราเชิญโค้ชพี่รักธัญพรประสิทธิ์เราต้องพูดโค้ชพี่รักธัญพรประสิทธิ์เห็นไหมคะคำว่ารักเนี่ยเพราะว่าชื่อท่านคือรอเรือ โค้ชพี่รักธัญพรประสิทธิ์ ประสิทธิ์นะคะไม่ใช่ประสิทธิ์เฉยๆนะเพราะว่า ตัวปอปารอเรือสระอะเนี่ยนามสกุลของท่านเป็นคำควบนะคะเป็นคำอะไรเขาเรียกว่ามีคำควบกล้ำเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องพูดให้ชัดเจนนะคะแล้วก็ต้องมีไหวพริบเนาะถ้าหากเกิดอะไรขึ้นสมมุติว่าเราเนี่ยกำลัง ช่วงเวลาต่อไปจะต้องเป็นวิทยากรท่านอื่นพูดแล้วแต่วิทยากรยังไม่เข้ามาเราต้องหาวิธีนะคะ มีเครื่องมือถือตอนนี้น้อยมากนะใครที่จะมีมือถือเครื่องเดียวเนาะส่วนมากก็จะมีหลายเครื่องใช่ไหมคะพอมีมือถือหลายเครื่องเราก็จะไปไล่ดูแล้วว่าท่านเข้ามาหรือยังเข้ามาดูเราตัวไม่ต้องเข้ามาก็ได้แต่ต้องเข้าไปดูในห้องแห่งนั้นว่าเฮ้ยมีรายชื่อท่านเข้ามาหรือยังเนาะท่านยังไม่เข้ามาทำไมยังไม่เข้ามาเตรียมแท็กหรือว่าพิมพ์ไปหา ผู้ที่เพื่อนของเราอ่ะที่รู้จักกับท่านน่ะเชิญท่านเข้ามาหรือท่านเกิดเหตุอะไรก็ทักไปถามท่านนะคะว่าอาจจะเกิดเหตุอะไรที่ท่านเข้ามาไม่ได้อะไรเงี้ยห้องเต็มหรือเปล่าห้องเต็มเราก็ต้องไปลบคนที่เรารอเชิญอยู่ที่เขารอการเชิญเข้ามาอยู่ที่เขายังไม่เข้ามานะคะเราก็ไปลบเขาออกได้นะคะเพื่อที่ เราจะเชิญ พูดเพื่อนของเราหรือว่าคนที่ต้องการที่จะเข้ามาเรียนรู้เข้ามาเนาะแล้วหลังจากนั้นนะสิ่งที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเราต้องรู้เหตุการณ์บ้านเมืองตอนนี้เขาอยู่ช่วงอะไร ช่วงรอนายกใช่ไหมคะเวลาที่ใครพูดเรื่องรอนายกอย่าทำเป็นเหมือนไม่รู้ไม่ชี้นะหรือว่าอยู่ในช่วง เหตุการณ์ที่ประเทศไทยกำลังจะยิงดาวเทียมไปดาวอังคารคุณจะต้องรู้นะคะว่าประเทศไทยกำลังยิงดาวเทียมไปดาวอังคารไม่ใช่ทุกคนรู้หมดเลยแต่ MC เนี่ยตามไม่ทันเพื่อน ไม่ได้นะเดี๋ยวคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง MC เนี่ยต้องไปดูข่าวสารบ้านเมืองมาก่อนเลยค่ะ 1 เป็นช่วงใช้มาพูดฆ่าเวลา 2 มาใช้เป็นมุกในการพูดเล่นหยอกล้อกันแต่ไม่ต้องให้เกินเลยเกินไปนะคะหรือว่า 3 ถ้ามีใครสอบถามหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าอะไรเหรอเฮ้ยไม่รู้เลยอะไรเงี้ยโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจของเรานะคะเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ Top Up to Rich MC ต้องรู้ว่าประธานบริษัทชื่ออะไร ประธานบริษัทณปัจจุบันนี้ท่านจบด็อกเตอร์แล้วนะท่านได้รับปริญญาด็อกเตอร์แล้วนะก็คือเราพูดได้เต็มปากเลยนะคะว่าท่านด็อกเตอร์สรวัตรไพศาลสรวัตรและท่านรองประธานชื่ออะไรคะพัฒนรีไพศาลสรวัตรเราต้องพูดให้ชัดเจนนะคะคำควบกล้ำรอเรือรอลิงเราต้องพูดให้ชัดเจนแล้วเราต้องรู้ด้วยว่าณเวลานี้เห็นไหมเหตุการณ์สดๆใหม่ๆเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานเลยสัปดาห์ที่แล้วนี่เองท่านได้รับปริญญาตรีด็อกเตอร์เรียบร้อยแล้วใช่ค่ะณเวลานี้ก็เหลือนาทีสุดท้ายแล้วจะมาบอกลาทุกท่านนะจากหัวข้อแล้วก็รายละเอียดที่ส่งไปในห้องเรียนรู้นะคะให้ทุกคนไปดูรายละเอียดแล้วก็วันต่อๆมาเราจะมาฝึกหัวข้ออย่าลืมนะคะเริ่มต้นจากบทบาทแล้วต่อไปเราจะเพิ่มหัวข้อไปเรื่อยๆเพิ่มหน้าที่ไปเรื่อยๆโอเคค่ะตอนนี้ก็หมดเวลาของการเรียนรู้เรื่อง MC แล้วนะคะต่อไปนี้ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะคะตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง 14 นาฬิกาบ่ายโมงบ่ายหนึ่งถึงบ่ายสองเนาะจะเป็นเรื่องยิง ad นะคะยิง ad ในโซเชียลนะคะโดยโค้ชผู้มากความสามารถที่ท่านมีความสามารถที่จะมาให้เรียนรู้นำพาเราเรียนรู้ก็คือโค้ชน้ำโมและโค้ชน้ำหวานนะคะวันนี้อาจจะเป็นโค้ชท่านใดท่านหนึ่งเนาะอาจจะเป็นโค้ชน้ำโมหรือโค้ชน้ำหวานส่วนมากจะเป็นโค้ชน้ำหวานท่านจะมาแบ่งปันเนาะวิธีการยิง ad มาค่ะ ท่านอยู่ตั้งประเทศญี่ปุ่นนะสามารถที่จะยิง ad ไปได้ทั่วโลกจนทำให้ คนที่อยู่ประเทศนู้นประเทศลาวประเทศไต้หวันประเทศเกาหลีออสเตรเลียนี่นะคะเข้ามาในธุรกิจของเราได้มาค่ะเรามาดูกันค่ะว่าประวัติมาดูค่ะว่าเทคนิคของท่านเนี่ยท่านใช้วิธีการยิง ad แบบไหนถึงได้มีเกิดสายงานเกิดขึ้นมากมายขนาดนี้นะคะถ้าหากโค้ชน้ำหวานพร้อมแล้วรับไมค์จากติ๊กได้เลยค่ะ